สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ Ustad My Life นะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ที่เราไม่ได้ทำคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการตัดผมทรงหัวหอมนะครับ หรือว่าทรงสไลด์ญี่ปุ่นนะครับ ว่าตัดแบบไหนให้หัวผมที่ผมน้องเขายาวๆอย่างเงี้ยครับ ให้มันทุยสวยครับ เรามาดูนะครับว่าเราทำแบบไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็แบ่งผมเลยนะครับ แบ่งผมให้เป็นกลมๆนะครับ เป็นวงรีก็ได้ครับนะครับ ปล่อยผมทั้งหมดไว้นะครับ ความยาวไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ เราจะตัดเฉพาะช่วงนี้ก่อนครับ ผมนี่เราจะตัดแบบเปียกหรือแบบแห้งก็ได้ครับ แล้วแต่ที่เราสะดวกครับ แต่อันนี้จะตัดแบบแห้งนะครับ พอหลังจากเราได้กลมๆเราก็บิดเลยครับ บิดผมได้ก็ ตัดเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ใช่ผมเรา ตัดไปเลย จริงๆน้องเขาก็อยากจะตัดสั้นนะครับ เพราะเขาอยากเปลี่ยนทรงด้วย แล้วก็หลังจากตัดตรงแล้วก็ฟันปลาสับนะครับ ตอนที่สับนะครับ เราสับ10ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ๆๆนะครับ อย่าสับแล้วก็ลูดทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแตกปลายนะครับ ช่วงที่สับแล้วก็พิ้วไปเรื่อยๆครับ จนกว่าผมจะ ตรงที่เราตัดตรงๆให้หมดนะครับ ไม่ให้เหลืออยู่ครับ สับจนจะผิว ถ้าตรงๆนี้เหลืออยู่ ก็ยังไม่ต้องปล่อยลงนะครับ ปิดผมไปเรื่อยๆ แล้วก็สับไปเรื่อยๆครับ หยุด เอาละครับ ปลายผมก็เริ่มพิ้วแล้วนะครับ เริ่มบางเบาไปหมดแล้ว จากที่เราตัดตรงๆไว้เมื่อกี้นี่ก็ออกหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือละ พอไม่เหลือแล้วก็ปล่อยลงเลยครับ พอปล่อยลงผมมันก็จะเริ่มทุยนิดนึง พอทุยแล้วนะครับ ช่วงที่ทุยแล้วทีนี้ก็จะสไลด์ด้านหน้านะครับ
เออฝั่งนี้เห็นชัดหน่อย
เราจะสไลด์ด้านหน้าโดยการ โน้มไปด้านหน้าเหมือนเดิมครับ โน้มไปด้านหน้าก็สไลด์จากช่วงที่เรา ไล่ไว้นะครับ แล้วก็สไลด์ลงไปเลยครับ
ให้มันเชื่อมกันเหรอ
ให้มันเชื่อมกันครับ ถ้าเกิดมันไม่เชื่อมกันเนี่ยผมมันก็จะเป็นช่วงต่อเนื่องครับ มันจะไม่สวยครับ เราต้องการให้ผมเรียงเรียงครับ ใครอยากเปลี่ยนทรงก็ลองทรงนี้ก็สวยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไว้ยาวนานๆไปบางทีเบื่อนะครับ ถ้าจะตัดสั้นซะทีเดียวก็เสียดาย ก็ทรงนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่สวยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ยืนด้านหน้าครับ เหมือนเดิมครับ สไลด์ด้านหน้าคือการโน้มมาด้านหน้าเหมือนเดิม ตรงที่เชื่อมเหมือนเดิมครับ ไล่ลงเลยครับ ช่วงที่เราสับนี่ กรรไกรนะครับ แล้วก็ให้คมนะครับ แล้วก็ขยับทุกครั้งอย่างนี้นะครับ ต้องขยับทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่ขยับถ้าลูดไปนะผมจะแตกปลายได้ ก็จะประมาณนะครับ ตัดทรงนี้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วจะเซตทรงให้ดูนะครับ ว่ามาดูว่าทรงผมจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามดูนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราสไลด์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่มันดูหนาเกินไปหรือว่ามันดูไม่สวยเราก็ใช้กรรไกรฟันปลานะครับ สับโดยการสับไล่ลงนะครับ ลักษณะนี้ครับสับไล่ลงอย่างนี้นะครับ สับลงไปเรื่อยๆให้ผมมัน balance กันนะครับ หลังจากผมมัน balance กันเสร็จสรรพแล้วเราก็มาเช็คดูอีกทีว่าความยาวมันสวยหรือยังว่ามันกลมกลืนกันไหมนะครับ หลังจากมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็มาเซตทรงนะครับ แล้วก็มาดูว่าจบแล้วผมมันเท่ากันหรือเปล่า แล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยดูนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ตึงตึง
ปิดไหมตอนนี้
ปิดเอาเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงสไลด์ญี่ปุ่นเบาๆนะครับ ทรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า